ฟุกุแน่จริงก็มาเอาไอ้เจ้านี่สิ
อืม อ่ะไอ้วงยืดยืดเฮ้ยหนึ่งวันพันเหตุการณ์เอาก็ได้วะ
ไปเลยไปเลย
โอ้ยกระดาษอะไรวะอืม
ไม่ต้องแวะอย่างอื่นสิ
อืมขอตบตบหน่อยละกัน
เฮ้ย เอาใหม่นะฟุกุ
อืม
เอาอันนี้วงอันนี้
อ๋ออ๋อ อืมอืมรู้แล้วรู้แล้ว
อีกรอบนะ
อืมอืมมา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 เล่นแต่กับฟุกุไม่มีมนุษย์ครบแล้วเหรอ
เอานะ อาแรงมาก ฟุกุตั้งใจใหม่นะ
อืมเปลี่ยนอารมณ์ไวจัง
ไอ้วงเมื่อกี้
ฮะอ๋อเจอแล้ว
เอามันมาให้ได้นะ
ฮะ
แล้วฟุกุจะกลายเป็นแมวที่เก่งที่สุดในโลก
อ๋อ เอ๊ะได้แล้วกลายเป็นแมวที่เก่งที่สุดในโลก
ทีนี้อีกรอบนะ
อ๋อต้องเก่งกว่านี้อีกเหรอ
อันนี้ที่สุดในจักรวาล
แน่หรอกฟุกุทำอีกแล้วนะฟุกุจะไม่
ว้าย
แต่ฟุกุก็ทำมันอยู่ด
เก่งมาก เก่งมาก
ี
ครั้งนี้รอบสุดท้าย
อ่ะเอาอีกแล้วเหรอดูหน้าหน่อยไม่จอยแล้วนะว่าฟุกุจะหลงกลอีกเหรอเออเอ้ยอยู่นี่นี่วะ
คิด แน่จริงก็มาเอาไปให้ได้สิ
อย่าให้มีครั้งที่แปดสิบจะไม่มีทางหรอก
ว้า
โอ้ยอีกแล้ว
เก่งมาก เก่งมาก
อ่าฟุกุเก่งมะเก่งมะ
ฟุกุเก่งมากๆที่สุดในกาแล็กซี่
เก่งที่สุดในโลกหรือจักรวาล โอ้งั้นมาอีกรอบนึงอืมจับนี่รอบสุดท้ายท้ายสุดโอ้ยไม่แล้วฟุกุไม่เก่งแล้วเมียว
อีกรอบนะ